เป็นบรรยากาศร้าน เขามีป้ายเขียนคุณแอนขนมเปี๊ยะนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้คือพี่สาวจะมาซื้อของชำ นะร้านนี้นะ เขาบอกว่าเป็นร้านเดียวกันนะมีทางเดินเข้า ดีไซน์ก็สวยงามชื่อร้าน อะไรเนี่ย อะไร จะบอกเขาว่าชั่วดีคาเฟ่เฮาอ่ะมีเปี๊ยะอันนี้มันอ่านว่าชั่วดีเหรอครับ ชั่วดีเหรอครับ ชั่งดีอ๋อไม่ใช่วอแหวนนะโอ้ขออภัยอ่านผิดช่าง <laughs> นึกว่ามันจะใช่งองูงองูชั่งดี คาเฟ่เฮาส์นะ นี่น่ารักมากเลยข้างในก็ ดูดีมากเลยเนี่ย ข้างในเย็นเย็น นี่
รับวันนี้
ว้าว สวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับ
ชื่อแอนค่ะ
ชื่อแอน
ค่ะ
พี่อ่านผิดขออภัยเนาะพี่ลืมมองว่า
อ่านว่าช่างดี
มันไม่ได้วงกลมไปเป็นวอแหวนนะพี่ก็เอ้ย เป็นธรรมะเลย <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่ชั่วดีนะ
ช่างดีช่างดีค่ะ
มีคนมาอ่านผิดบ้างเปล่า หรือพี่คนแรก
ก็มีบ้าง
มีบ้างนะเพราะว่าพอดูมันจะงงๆอะว่า
ค่ะ
อาจ บางคนเนี่ยเขาก็ใช้คำแปลกๆใช่ป่ะล่ะ
ค่ะ
มีความชั่วมีความดีเหมือนเป็นสัจธรรมหรือเปล่าแต่ไม่ใช่เนาะ
ใช่ โอ้
ใช้คำว่าตาช่างเนาะ
ลูกค้าบางคนก็พูดแบบนี้
ชั่งดี
ค่ะ
มีเนี้ยเอาอ่านไปมีเปี้ย <laughs> มีขนมเปี๊ยะ
มีเปี๊ยะมีเปี๊ยะจริงด้วยค่ะ
อ๋อแต่ก็คือคำว่าอ๋อนี่ปอปลาเหรอทำไมมันมีหางเป็นนอนหนูเขาทำผิด
ตอนแรก ตอนแรกทำแบบทำคำว่ามีเนี้ยค่ะแล้วก็ แต่เรามีขนมเปี๊ยะ
อันนี้เอาแปลกเอาแปลก
ค่ะ
แล้วเนี้ยแปลว่าอะไร
ถ้าเป็นคำ
ภาษาเหนือ
ใช่
อ๋อ เนี้ยคือคำเมืองคือภาษาเหนือแปลว่าเปี้ย
ตรงนี้ ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
เฉพาะถิ่นนี้
ค่ะ
แปลว่าเปี้ย
แปลว่าตรงนี้ค่ะ
อ๋อแปลว่าตรงนี้ มีเนี้ย ชั่งดีมีตรงนี้
ค่ะ
คือเหมือนมีคาเฟ่เฮาส์ที่ตรงนี้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็มีขนมเปี๊ยะขายจริงๆข้างนอกเขียนไว้
มีจริงค่ะแล้วก็มันก็หมดไปอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้สับสนไปหมด
จะปั่นได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเสียงดัง
โอ้ ปั่นไปเลยครับมาสั่งน้ำปั่นกินโอ้มีขนมเค้กด้วยนะอันนี้เรารับมาหรือทำเองครับ
น้องสาวทำให้ค่ะ
น้องสาวทำอ๋อเราเป็นคนขาย นี่ ลูกค้ามีประจำมีเปิดมากี่ปีแล้ว
ค่ะ อ๋อถ้าตรงนี้เปิดได้ครึ่งปีค่ะ
1 ปี จัดร้านน่ารักมากเลย นี่ จัดร้านน่ารักมาก
อันนี้เพิ่มหวานให้แล้วนะคะ
ครับใครเป็นคนจัดร้านนะครับ
หนูเอง
โอ้โหจบด้านไหนมาเนี่ย
ไม่รู้ว่าก็หนูชอบ มันจับตามความชอบอะเนาะ
หรอแล้วมาขายเดิมทำอาชีพอื่นใช่ไหมแล้วเพิ่งมาทำอาชีพนี้หรือยังไง
เยอะ ก็ทำแบบนี้ค่ะอยู่ข้างนอกอยู่ที่ข้างนอกอะค่ะ
ทำมานานแล้ว อ๋อ
ใครที่อยู่บ้านแฟนก็ทำที่บ้านแฟน
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งตรงนี้เขาเรียกว่าใกล้ๆกับองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้าใช่ไหม
อบ ใช่บ้านเป้าค่ะ
ใครผ่านมาแถวนี้นะอันนี้เรียกว่าตำบลบ้านเป้าอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่
ใช่ค่ะ
มาอุดหนุนได้เลยนะ
อืม
ชื่อร้านชั่งดีมีเนี้ย
นี่ค่ะ
คุณแอน นี่อย่างนี้แก้วละ40 บาท
ใช่แบบปั่นถ้าไม่ปั่นก็ 35
แล้วที่เขาชอบกินกันเมนูอะไรขายดีออกเยอะสุด
มันก็แล้วแต่อะค่ะกาแฟสดอย่างเงี้ยค่ะ
กาแฟสด
ใช่น้ำผลไม้ปั่นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ราคาก็อยู่ที่เท่าไหร่ ตามนู้นตามบนนู้นหรือว่ามีเปลี่ยนแปลง
ถ้ากาแฟสดก็ใช่ ไม่มีค่ะไม่มีเลย
อยู่ราคานี้เลย
ค่ะ
เนี่ยนะดูเอานะ
<laughs>
เนี่ยนะครับประมาณ ก็เริ่มต้นที่25ใช่ไหม ไม่เกิน
ประมาณ
40 45แพงสุดคืออเมริกาโน่มะพร้าวน้ำมะพร้าว45
กาแฟ ค่ะ
แล้วเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่9 โมงจนถึง
ร้านน้องแอนนี่ ชื่อร้านชั่งดีมีเนี้ยคาเฟ่เฮาส์นะครับ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นค่ะ
9 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นทุกวันเลยปะ
ทุกวันค่ะ
ไม่มีวันหยุดวันอะไร
ค่ะไม่มี
ถ้าเกิดว่ามาเจอร้านปิดโทรปลุกได้เลย
อ่า
โทรเรียกได้เลย
อาจจะเป็นแบบเหตุด่วนแบบปิดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
<coughs> มีธุระสำคัญ
เอาเป็นว่าถ้ามาไกลๆโทรมาถามก่อน
ค่ะแต่ส่วนมากไม่ปิดอะค่ะ
ไม่ปิด
ไม่ปิดอยู่แล้ว
ขอเบอร์โทรเบอร์ไลน์ติดต่อครับผม
ได้ค่ะ0843735006ค่ะ
อันนี้เป็นทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าไลน์ชื่อว่า
คุณแอนขนมเปี๊ยะ
เป็นภาษาไทยคุณแอนขนมเปี๊ยะ
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะเราขายขนมเปี๊ยะด้วย
ก็โทรมาได้แต่มิจฉาชีพห้ามโทรมากวนนะ
ค่ะ
มีอะไรฝากบอกลูกค้าคนดูช่องริโชค YouTube ริโชคเชิญครับ
ก็ฝากร้านเล็กๆที่เปิดอยู่หน้าบ้านเงี้ยค่ะ ราคาไม่แพงมีผลไม้สดมีกาแฟสด มีเค้กมีขนมเปี๊ยะค่ะ
โอเค
ค่ะ
ขอบใจมากครับที่มาร่วมในรายการ
<laughs> ค่ะ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับเอาอู้กำเมืองหน่อยเผื่อคนเนี่ยดู
อู้ อู้ว่าได้
อู้แนะนำร้าน เอาเลย
<laughs> นะน้องบอกว่าน้องอู้บ่เป็นนะ
เอาทำไมอู้บอเป็นคนเหนือไม่ใช่เหรอ
เออ ไม่ก็แบบจะอู้อย่างเป็นแบบทางการเอออู้บ่เก่ง
อู้บอกเก่ง เอาอู้เหมือนคุยกับเพื่อนเลยเอาอู้เหมือนคุยกับเพื่อนไปเลยทำอะไรอยู่ตรงไหนยังไง
ยังไงคะก็เปิดร้านกาแฟอยู่
คำเมืองภาษาคำเมือง
น่ะอันนี้ก็เป็นคำเมืองแล้วนะ <laughs> เปิดร้านกาแฟสดอยู่ที่หน้าบ้านตัวเก่าเนี่ยเจ้า
เอาละ เอาบอกพิกัดถ้าตั้ง
แบบ
GPS จะตั้งมาที่ไหน
อ๋อ มันอยู่บ้านสบเลิมค่ะ
อ่า
บ้านสบเลิมอยู่ในตำบลบ้านเป้า เยื้องกับอบต.บ้านเป้าค่ะ
เอาเป็นว่าตั้งอบต.บ้านเป้าไหม
ค่ะ
แล้วโทรเข้ามาถาม
ค่ะ
ขอเบอร์โทรอีกครั้งก่อนจบ
0843735006 ค่ะ
ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ